ดเบิ่งดู พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู สับลาบอยู่ เอ้ยอาญะอยู่ เบิ่งดู เก็บแล้วเก็บเฮา คน อุ้ยมันคือผุแท้ เพิ่นน่ะ คนเอ้ยดูนะ เปียกแห้ง What? โอ้ยมันเปียกฝนมาก เกาะเปียกจน เป็นไรแม่เอาไปตาก สวัสดีค่ะลุงบ้านอาค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปเก็บเห็ดนะ มาสายแล้วนะคะ แต่ว่าก็ จะไปนะคะ ตอนนี้นะคะแม่แม่ก็จะพาจะเอาผมขึ้นนะคะ เพราะว่า ฝนตกนะคะ ข้างนอกฝนตกหนักตอนนี้นะคะเพิ่งหยุดตกไปได้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป้งจะเอาผมขึ้นนะคะ วันนี้คือถ้าเจอเห็ดก็จะหยุมอย่างเดียวเลยนะคะ ถ้าถ้ามีเห็ดนะ เพราะว่ามันคงตั้งกล้องแล้วก็ตัดไม่ได้นะคะ ว่ายุงคงหามเราแน่เลยค่ะจ้าจังได้เบาๆแล้วจ้าพี่น้องไปเก็บเห็ดน้ำไม่แป้งจ้า มันหมาน้ำกันจ้าพี่น้องมาตามมา โอ้พี่น้องจ้าเมื่อยหลาย นี่แหละคือป่าเห็ดจ้าพี่น้องเอ้ย อุ้ยเยอะมากเลย It's going down so พาดทุกคน สืบลืบสาบลาบอยู่ ปาติโทปาติเท ปาด It's Hey แจ็ค สวัสดีครับ
Hello. สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวคลา เอาแต่ที่เอาได้โอ้ โดนไม่ได้เลยทุกคนเอ๋ย ต้องค่อยๆเอา น้ำไปค่ะทุกคน Vad sa du?
Jag
Var försiktig.
ทุกคนคะเจอดงเห็ดแล้ว ฝนตกนะเห็นไหมเห็ดเปียกแม่ยุ้มอย่างเดียวเลย เละตุ้มเป๊ะ นะ พี่น้องจ๋า เห็ดข้างทาง เฮ้ยปานน่ะ คุณน่ะ Snigel ใครเคยเจออย่างนี้มาก่อน อุ้ย อีก จ้ะ สุดแท้ อืมทุกคนคะ ว่าแล้วว่าสัน ทุกคน ว้าว โอ้ Jag har mossa idag.
Nej, inte än.
Känner som myggbitt redan. โอ้ยยุมเอาจ้ะพี่น้องเอ๋ยทั้งผัวทั้งเมียฝนตกหนักมาก อือหือ แหวกแฮมมา เลือกเอาที่บ้านเอา <laughs> อาดพุ่นนะ <laughs> มึงหัวไข่ยุ้ม Jag plockar här, du springer upp.
Jag tror inte det är så mycket.
ดูเฮ้ยคนดูดิ โอ้โห ว้าว ดู คน
Jag vet inte vad det är. Vi tar här. Ja. Så små här.
ก่อนี่ไหมพี่น้องจ๋า Kolla de som blommor ปานดอกไม้เลย เอาจังซี่ละจ้าโซ่ บุญน่ะ นี่ โซ่ อืม บุญน่ะ ขา เห็ดไง อืม ลังแสบเด้อสำเนีย ว้ายว้ายทุกคนทุกคนป่าไม้ลับ เก็บเลย มืดแล้วค่ะทุกคนแล้วด้วยทุกคน เห็ดเต็มแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเอา ไหนพี่เขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวแม่แป้งจะไปหาป้าป้าก่อนนู่นอยู่ตรงนู่นเดี๋ยวแม่แป้งไปเดินไปหาป้ากันเนาะ เดี๋ยว เทก่อน คนละ
Mm.